สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่เวทีเราตอนนี้ตั้งมาหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ครับ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับจะเสร็จแล้วครับ กดครับพี่น้องกดครับกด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 ยังครับกดติดตามยังครับ กดติดตามให้กำลังใจนะครับพี่น้อง วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ อยากบอกเลยว่าร้อนสุดๆเลยครับ คุณกับพี่ดีว่าไหวจะในไปนอนครับผมครับ ไปเหียบตั้งได้ครึ่งหนึ่งนะครับไปพักผ่อนแล้วนะครับนี่ครับ เพื่อจะเป็นล่มครับ ร้อนครับอากาศร้อนมากเลยครับพี่น้อง
จูงมือกันมาทำบุญบอกจะต้องเป็นเจ้าภาพ
แม่แม่แม่ แม่แม่ที่ห้องหนารถพุ่นเนี่ย แม่ที่ห้องหนารถพุ่นน่ะ แม่นะครับ
บุญอยู่ตรงนี้เองไป นายกลูกน้องเอาพาโยมพ่อไป
อยู่หันนั่งอยู่ใต้เวทีนี่น่ะนะ
ไปเลย โอ้ยเจ้าภาพลูกนิมิตด้วย ประกาศ อนุโมทนาบุญ โร
นี่นะครับ โอ้สุดยอดแล้ววันนี้แดด
ตุ๊กตาข้าว ครอบครัวขนมจีนน้ำยาห้าสิบกิโล ขนมแซนด์วิชหนึ่งร้อยกล่อง อนุโมทนาบุญกับแม่ ไพวัน โคโน นำผัดที่
บาดเอาเรื่องเสียเลยดิ โอ้ ปาดโทษปาดโทษอะไรยังอ่ะ โอ้ โอ้ยพี่น้องคนนะครับยกกระเซียนหมดครับโอ้ คนละคนนะ พอต้องห่วงเลยครับคนละสี่คนละสี่เลยนะครับ โอ้ อันนี้เอาเท่าไหร่เนี่ย
อันเดียว หนัก
ว่าอะไรเขาเอาคนละสี่คนละสี่มาดิเอ็ม
ดูว่าไหนเอาอันเดียวแต่รอดหนัก
โอ้
โอ้โหมาเลยนะเอาใครอยากจะ
นี่ครับ
เอาทองเอาทองหล่อพระ ทองแท้
คนหนุ่มนี่ยกซี่ตาหยองนี่ยกซี่ด้วยครับนี่ครับธรรมดาเลยครับตาหยองครับ
ที่ก่อนจะไปใกล้จะข่าวดีใครไปเจอนะ
มักซี่ป่ะพ่อหยอง พ่อหยองมักซี่มาโอ้มักซี่
ศรัทธาปิญญานุจิตเด้อนะใครอยากจะเจอพระทองที่หน้าตาเจอกระเป๋า
พี่น้อง
ทองไหลมา
ส่วนทีมประดับเราก็กางเต็นท์แล้วนะครับวันนี้ก็นี่ครับ
เจอโทรศัพท์รับแต่งงาน
ทำการกางเต็นท์แล้วครับ
นะเจอยา
ลงเต็นท์กางเต็นท์แล้วนะครับ
มาเลยเนาะพวกนี้เอาลงไปถอยลงไปนะ ทุกทีแล้วนำอะไรมาแล้วแม่ โอ้นึกว่าจะซื้อถวายพระ
กลับบ้านมาเมื่อคืนปะ
ไปด้วย
ไปมุ้ยวะ
ฮะ
ไปยามไส้อยู่วะเมื่อคืนน่ะ
พยายามด้วย
โอ้หมันปะ
มันมันสองโมงนี่แหละ
โอ้ ไปมักเมียป่ะเนาะไปมักอ่ะ ฮะ
บ้านจะนั่งฟังอย่างเดียว
เมียป่ะอ๋อผมใส่น้อยพอมักข่อยเนาะ
ได้บุญแต่ได้บุญนิดเดียว โยมนะกำลังทำให้เห็นจริงเลย
เฮ้ยลาวา เฮ้ยลักเฮ้ยลาวามึงมึงขึ้นไปยามไส้ได้สองหมกมานะไม่มักได้ยังหมกไม่มักอ่ะ แต่พ่อขวางวะ ฮะ
นู่นเนี่ยเอิกไว้คนละ
ฮะ
นู่นเอิกหันแกหันนู่นเอิก
ว่าเรา
อธิบายให้ฟังก่อน
โอ้
โอม
ไปลาได้สองหมกมานะเมื่อคืนน่ะ
ดอกไม้พระประจำวันเกิด
นี่เนี่ยปลาลอเนี่ยไปมัวว่าปลาลอ ปลาลอสวดป่ะปลาลอ โอ้ปลาลอสวด พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวครับเมื่อกี้มาถึง ไม่ถึงห้านาทีนะครับลงขวาเมื่อกี้นะครับน่วงย่างน่วงย่างโพลซีอันหารแป๊บเดียวครับเรียบร้อยแล้วครับ
ที่เวียน
รถออกแล้วเข้าจอด
เป็นหนี้นะโยม
วันนี้เหลือรถคันนี้ครับ นี่ครับ เหลือรถปาวันนะครับ
หนึ่งบาทแต่เป็นหนี้อยู่สองล้านแปด
พี่น้องกับมาแล้วครับคุณครับ
เออเอามาช่วย
มาไทยแล้วครับ
เราทำไปเรื่อยๆ
มาปูสาจับจองมองหาที่นั่งแล้วครับ
นะมาช่วย
พี่น้องเราเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาจับจองมองหาที่นั่ง ปูสาดแล้วครับ
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
เพราะว่าสถานที่มือนี้จูได้ประมาณ สามพัน สี่พัน นะครับมาช้านี่ได้ยืนนะครับ
สองคนคนละใบ ไอ้ละ ว่าแล้วนี่ฉลาด
สนามจุได้สี่ห้าพันนี่นะครับมาสากวันนี้คือได้ยืนครับ
เอาอนุโมทนาญาติโยมญาติโยม
คุณครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พันมาปูสาดแล้วครับ
เก้า
จับจองมองหาที่นั่งกันแล้วนะครับ
ที่ดินถวายวัดศรีอุดมวงศ์หนึ่งร้อย เอ้ยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
ที่ไปเที่ยวขึ้นโค้งหลังแล้วครับ
โมทนาบุญกับคุณโยมไพเราะบัวรับพา ถวายที่ดินให้กับวัดศรีอุดมวงศ์อีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยตารางวา
ทีมบารับกับมากลางเต็นท์แล้วครับกลางเต็นท์ขนนะครับ เพื่อที่จะลงขนนะครับ <laughs> มีตังกินขนมไหมลูก ตังกินขนมกับเจ๊เขาเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแล้วมีตังกินขนมไหมมานี่แล้วเนี่ยมาให้เจ๊เนี่ย
นะมากันแล้วนะก็มาทำบุญนะ
ไม่แพ้จะเบิดล่ะ ฮะไม่เบลเจ้าเลย
เข้าวัดต้องมาทำบุญ
ไปทางไหน
ถ้าหิวก็มารับประทานเด้อ
ตรงไหนแวะทางไหนวะ
มาเยอะเลยโยมนะเออ
อ่าพี่น้อง
แล้วก็รับคณะสายทานศรัทธา
น้องก็ไม่น่าเย้
อีกหาโลพอนะ
ทางมา
อย่าหรอก
เออ
ต่างๆนะโยมนะยังไม่ได้รับประทานอาหารก็มารับ
ไปเสี่ยงมาอยู่ชุมแพไหม
เออจะได้ท้อง
ไปจอดเติมน้ำมันอยู่ชุมแพ
ก็จะได้นะมี
ไปจอดอยู่ชุมแพทุกมันนะ
เดินไปทำบุญไปกอง
เรา ไปบ้านแวะบ้านในนี่
นะโยม เอาเย็นนี้เยอะ
บ้าน
นะเวลาสิบแปดนาฬิกาหยุด
เอ็นมินเป็น ไปอยู่วังหินวังหินก่อนวังตะพุ่งไหม
ออกเลยทีเดียวนะใครจะเป็นเจ้าภาพตอนนี้รีบไปกันได้เลยนะรีบไปกันได้เลยเดี๋ยวหมดเวลาหมดโอกาสนะโยมนะต้องรอไปอีกนานหลายปีเลยทีเดียวนะโยมนะเออ
โอ้คนในจอยไหม
เอามาเลยจ้า
นี่ครับแป๊บเดียวครับผมครับ
จุงมือบุตรจูงมือหลานมาเลยเอามาแล้วทำอะไรดีจ้าดอกไม้ธูปเทียนอยู่ตรงนี้เลยจ้ายกเป็นชุดยกเป็นชุดโน้นนะหยิบกันไปนะหยิบทางโน้นตรงนี้เดี๋ยวนะคณะกรรมการจัดให้นะ ตกใจ เออ
นี่ทีมงานเขากลางเต็นท์นะครับเต็นท์ฝนนะครับ
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมเย็นฤดี มั่นพดุงหนอทำบุญที่ดินถวายวัด
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ
หนึ่งร้อยตารางวา
ขอบคุณทุกทุกการติดตาม
เอาแบบนี้
ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ธุนะก็ขอให้
ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ
ราคาที่ดินในภายภาคหน้านะโยมนะแต่แบ่งๆกัน
สำหรับคลิปนี้ ที่แต่งตัวไปให้งานนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บัวทอง